วารสารการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ปีที่ 6 พ.ศ. 2553 การฝึกอบรมพัฒนาครูไทยในการใช้ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลที่คัดสรรแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ส่วนที่ 1 ที่มาความสำคัญ บทนำ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญในโลกปัจจุบันและอนาคต โดยเฉพาะในทวีปเอเชีย ได้มีการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นถึง 350 ล้านคน และได้มีการคาดการณ์ว่าภายใน 10-20 ปีข้างหน้า คนจะหันมาใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลาง ในประเทศไทยมีโรงงานที่จัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ประมาณ 200 กว่าแห่ง โดยจำนวนนี้เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียนและโรงเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของรัฐและเอกชนทั้งหมดประมาณ 35,500 แห่งทั่วประเทศ ถือได้ว่าเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาที่น้อยมาก และหลักสูตรดังกล่าว คนที่มีรายได้ต่ำไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เรียน เพราะค่าเรียนแพงกว่าหลักสูตรปกติหลายเท่าตัว การวิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรยายประสบการณ์ของครูผู้ร่วมโครงการฝึกอบรมพัฒนาครูในการใช้ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลที่คัดสรรแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก
ส่วนที่ 2 แนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ ผู้วิจัยเสนอแนวคิดและทฤษฎีฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยจะนำเสนอเกี่ยวกับความหมายและความเป็นมาพอสังเขป ไปพร้อมกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง รากฐานแนวคิดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่ได้รับการยอมรับกันมาก มาจากทฤษฎีพื้นฐานของสวอนสันแอนด์โฮริออน โดยแบ่งเป็นกลุ่มทฤษฎีหลักเป็น 3 กลุ่ม เรียกว่า Three-Legged Stool หรือที่นิยมเรียกกันว่าทฤษฎี 3 ขา ได้แก่ 1. กลุ่มทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ Economic Theory 2. กลุ่มทฤษฎีระบบ System Theory และ 3. กลุ่มทฤษฎีทางจิตวิทยา Psychology Theory โดยมีจริยธรรมหรือ Ethics เป็นฐานของทฤษฎีเหล่านี้ แต่ในส่วนของแกรี่ แมคเคนกลับมีมุมมองที่แตกต่างออกไป แมคเคนจึงมีแนวคิดเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นแบบ National Human Resource Development
ผลการวิจัยและการอภิปรายผล ผลการวิจัยที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล การสัมภาษณ์เชิงลึก การสังเกตการจัดการการเรียนการสอน กิจกรรมในห้องเรียนของครูผู้อบรม จำนวน 36 คน รวมทั้งการวิจัยเอกสารที่เกี่ยวข้องพร้อมแบบบันทึก ผู้วิจัยนำเสนอผลการวิจัยในส่วนของประสบการณ์ของครูเป็น 2 ด้านดังนี้ 1. ประสบการณ์ต่อหลักสูตรในการฝึกอบรม 2. ผลลัพธ์ของการฝึกอบรมตามข้อมูลทั่วไป เทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชายฝั่งทางภาคตะวันออก ได้ร่วมลงนามกับสถาบันผู้ฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการศึกษา โดยเฉพาะครูประจำการในโรงเรียนสังกัดเทศบาลแห่งนี้ จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนงาน 3 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 เป็นการฝึกอบรมผู้บริหารและครูเพื่อเตรียมจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 4 ระยะที่ 2 เป็นการฝึกอบรมครูเพื่อเตรียมจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 5 ระยะที่ 3 เป็นการฝึกอบรมครูเพื่อเตรียมจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ผลลัพธ์ของการฝึกอบรมของครูผู้รับการฝึกอบรม ผลลัพธ์ของการฝึกอบรมของครูผู้รับการฝึกอบรมในที่นี้หมายถึง ผลที่เกิดจากการฝึกอบรม ครูผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้แสดงความคิดเห็นต่อผลลัพธ์ของการฝึกอบรมเป็น 2 ประเด็น คือ ผลสำเร็จของการฝึกอบรมและปัญหาอุปสรรคของครูผู้รับการฝึกอบรม ผลสำเร็จของการฝึกอบรม ครูผู้เข้ารับการฝึกอบรมแสดงความคิดเห็นในแง่ผลสำเร็จของการฝึกอบรมนี้เป็น 2 ประเด็นหลักคือ ผลงานที่เกิดจากการฝึกอบรม ความรู้สึกทางด้านบวกที่เกิดขึ้น
3.4 ปัญหาและอุปสรรคของครูผู้เข้ารับการฝึกอบรม ครูผู้เข้ารับการฝึกอบรมประสบปัญหาและอุปสรรคในการทำงานแบ่งเป็นประเด็นสำคัญได้ 6 ประเด็น 1. ความไม่ชัดเจนของโครงการ 2. ความคาดหวังของผู้บริหารที่สูงเกินความสามารถของครู 3. การใช้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย 4. การขาดแคลนอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน 5. ความวิตกกังวลและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน 6. การไม่ได้รับความช่วยเหลือด้านวิชาการจากทีมนิเทศ ส่วนที่ 4 แนวทางการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาบริหารค่าตอบแทนในองค์กร เนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดในโลกปัจจุบัน เพราะมีการใช้อย่างกว้างขวางในโลกของยุคข้อมูลข่าวสาร การสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูล จึงเหมาะสมในเชิงธุรกิจ และชีวิตประจำวันของคนยุคใหม่ จัดให้มีการแข่งขันภายในองค์กรเพื่อให้เกิดความท้าทาย และเกิดการพัฒนาตนเองของบุคลากร สรุป ผลลัพธ์ของการฝึกอบรมของครูผู้รับการฝึกอบรม ในที่นี้หมายถึง ผลที่เกิดจากการฝึกอบรม ครูผู้เข้าฝึกอบรมได้แสดงความคิดเห็นต่อผลลัพธ์ของการฝึกอบรมเป็น 2 ประเด็นคือ ผลสำเร็จของการฝึกอบรม ผลสำเร็จของการฝึกอบรมนี้เป็น 2 ประเด็นหลักคือ ผลงานที่เกิดจากการฝึกอบรม และความรู้สึกทางด้านบวกที่เกิดขึ้น